เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนฉันเคยอยากชวนเธอเดินเลือกใส่พุทเอ็นกับanh là em biết em si tình
DJ Janelle Marsha.
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนฉันเคยอยากชวนเธอเดินเลือกบัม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 เลยเธอจบที่
มาครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาพบกับ Hyundai H1 2.5 Deluxe ปี 2021 นะครับ ผมเคยเอามารีวิวไปแล้วนิดนึงนะครับนะจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็คือบอกว่ารถเพิ่งเข้าเลย ก็เอามาให้ดูกันเลยนะครับนะแบบเรียวๆ เหมือนที่บอก วันนี้ครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าศูนย์เช็คระยะนะครับที่ 70,000 กว่าโลนะครับ พร้อมนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ จะมารับตัวน้องคันนี้นะครับไปอยู่ด้วยก็เรียนเชิญนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เราพามาไล่เรียงกันนะครับว่าตัว Deluxe นะครับนะได้ออปชันอะไรบ้าง บอกว่าปี Deluxe นะครับปี 21 เนี่ยนะมันจะได้กระจังหน้าใหม่แล้วนะครับนะคือปกติถ้าเป็นตัวก่อนนะครับ มันจะเป็นโครเมียมทั้งแถวเลยนะครับนะเป็นโครเมียมทั้งแถวติดกันหมดเลยนะคันนี้ก็จะมีเว้นช่องนะเว้นช่องเว้นช่องนะก็อ่ะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับนะกล้องหน้า 360 นะมีไฟตัดหมอกนะครับนะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ข้างล่างที่เป็น running daytime นะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับด้านข้างนะครับมีหูกระจกนะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกแล้วก็มีกล้อง 360 นี่กล้องอยู่นี่นะครับแล้วก็ตัดด้วยคิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับไฟท้ายก็เป็น LED นะครับนะเวลาเปิดปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็น LED มาดูภายในกันนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นภายในสีครีมนะนี่เบาะคนขับก็จะมีที่เท้าแขนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ที่วางแก้วนะครับมี wireless charger นี่ให้ดูปีกเบาะยังสวยๆเลยนะครับ ไม่มีแตกนะนี่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า เลขไมล์คันนี้เหมือนที่บอกนะครับ 70,000 กว่าโล ไปเช็คศูนย์มาให้แล้ว นัดเข้าเช็คระยะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เลขไมล์86,000 นะครับนะวันที่ 3 เดือน 4 69 บอกเลยครับ คันนี้ก็ยังมีwarranty เหลืออีก 1 ปีนะครับ ถึงเดือน 8 ปี 69 หน้าจอนะครับ เป็นของเดิมโรงงานนะ มีกล้อง 360 นี่มีกล้องรอบคันนะครับ มีเนให้นะครับ ฟังก์ชันครบนะครับนะ จัดเต็มแน่นอน ประตูสไลด์ไฟฟ้าได้มาทั้งสองข้างนะครับ เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับเป็น 333 ถ้าบอกว่าเราไปไม่ถึง 9 คนนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกางนะครับ ก็เป็นที่วางแขนที่วางแก้วได้นะ ก็สะดวกสบาย กว้างขวางแน่นอน เหมาะสำหรับเดินทางเป็นครอบครัว 9 คน 10 คนนี่สบายๆ นี่เบาะผู้โดยสารตอนหลังก็ใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็เบาะตอนหลังสุดนะครับ พับขึ้นมาได้นะ แล้วก็มีจอกลางให้นะครับนะของเดิมโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโครงสร้างกันนะครับนะนี่ให้ดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตประตูนะ นะ mark เดิมโรงงานหมดนะครับนะหัวน็อตนี่ประตูนี่หัวน็อตเดิมหมดมี mark จากโรงงานหมดทุกจุดนะครับนะเสาตอนหน้าก็เช่นกันนะครับสติกเกอร์นะเดี๋ยวเราต้องมีเรียกบริษัทนะครับที่รับตรวจสภาพรถมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่เวลาสมมุติว่าในกรณีที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับคุณก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับนะถ้ารถเราผ่านการตรวจสภาพนะครับแล้วได้เกรด 5 ดาวนะครับของบริษัทนั้นๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนี่ให้ดูเครื่องแห้งๆเดิมๆหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังราคากันครับคันนี้นะครับ จากที่แล้วใครที่ฟังไม่ทันนะครับวันนี้นะครับเราตั้งขายที่ราคา 999,000 บาทนะครับรถใหม่ประมาณ1.8 ล้านนะคุณประหยัดไปเลยนะครับประมาณ 800,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 นิดๆนะครับนะใครสนใจรีบเลยนะครับฟรีจัดฟรีดาวฟรีโอน
Cry, cry, in the lonely heart begin. If there's nothing.